ฉันอยากขายอะไร ฉันตั้งชื่อให้มัน ฉันมี packaging ให้มัน แล้วฉันก็โพสต์ขายใน FBIG จบ นี่ไม่ใช่การสร้างแบรนด์ มาเราคุยกันต่อนะจ๊ะ คราวนี้ช่วงมีดีต้องรู้
อือหือ
อยากให้คุณน้องซีอิ๊วแนะนำหน่อยว่าตอนนี้เชื่อว่ามีหลายๆคนเนี่ยอยากจะทำแบรนด์ของตัวเองนะครับโดยเฉพาะเอาแรงบันดาลใจจาก
อือหือ
snack ไทย
อือหือ
นะครับ มาปรุงแต่งให้เป็นแบรนด์นะครับ แล้วก็อยากจะพูดง่ายๆอยากมี Market Share กับพวกขนมฝรั่งอ่ะ
อือหืออือหือ
ขนมถุงฝรั่งอ่ะเนาะเราคิดแบบนั้นด้วยป่ะ
ค่ะค่ะ ก็คิดก็จริงๆก็อยากวาง position เป็น snack
snack
ใช่
เทียบเท่า
ใช่ค่ะ
นะครับ
ใช่
อ่ะ ที่เขาต้องรู้อ่ะ3ข้อ
รู้สามข้อ คืออันดับแรกคือรู้ก่อนว่า รู้ว่าจะทำอะไร แล้วก็รู้ว่าจะขายใคร ค่ะว่าจะไปขายใครแล้วก็รู้ว่าจะไปขายที่ไหน สามอย่าง
รู้ป่ะข้อคิดว่า3ข้อเนี่ยข้อไหนยากสุด
ข้อสอง
ขายใคร
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
ขออีก2ข้อได้ไหม
อีกสองข้อ
หรือจากปัญหาของเรามีไหม
อืม ถ้าอิวคิดว่าอาจจะถ้าจะให้เพิ่มเติมถ้าที่จะต้องรู้ทำแบรนด์นะก็คืออาจจะต้องรู้ต้นทุนที่ชัดเจน
ต้องควบคุมต้นทุนได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะคืออิวเห็นจริงๆหลายหลายแบรนด์ที่ทำออกมาดีมากแต่สุดท้ายไม่กำไรเพราะว่าคำนวณต้นทุน ผิดหรือว่ารูมมีน้อยเกินไป
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องดูเรื่องต้นทุน
ครับ
ด้วยค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
อีกข้อหนึ่งมีไหม
อีกข้อหนึ่ง ถ้าเป็นข้อที่สำคัญเหมือนกันก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของความแบบซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคอะไรเงี้ยก็ควรจะต้องมี
อันนี้จริยธรรม
ใช่
อันนี้สำคัญที่สุดตบมือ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 
ค่ะ
จริงๆอีกข้อหนึ่งแถมให้อีกข้อหนึ่ง2ข้อดีกว่า ต้องรู้เรื่องอะไร รู้เรื่องการทำการตลาด
อืม
นะครับ ส่วนข้อที่2โดยเฉพาะความเชี่ยวชาญของกูเองเนี่ยนะต้องรู้เรื่องอะไรวะรู้กระบวนการสร้างแบรนด์ทั้งหมด
อืม อืมใช่ใช่
นะครับเพราะกระบวนการสร้างแบรนด์ไม่ได้หมายความว่า ฉันอยากขายอะไรฉันตั้งชื่อให้มันฉันมีแพคเกจจิ้งให้มันแล้วฉันก็โพสต์ขายใน FBIG จบ นี่ไม่ใช่การสร้างแบรนด์
อือหือ
กูจะพูดเสมอว่าแบบเนี้ยเขาเรียกว่าทำของขาย
อืม
เนาะฝากไว้นะครับงั้นช่วงนี้เราก็พอได้ไอเดียสำหรับ อะไรสำหรับคนที่อยากจะทำธุรกิจเป็นแบรนด์ของตัวเองนะครับคือถ้าเราตั้งใจดีๆแล้วเรารู้กลไกของมันเนี่ย ความสำเร็จเนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วนะครับมาถึงช่วงท้ายแล้วคุณน้องซีอิ๊วรู้ป่ะการทำแบรนด์การสร้างแบรนด์เนี่ยการตั้งชื่อเนี่ยยากที่สุดละ
อืม
ถ้าตั้งชื่อผิดก็เจ๊งตั้งแต่วันแรก
อืม
ฉะนั้นมันก็มีเรื่องทฤษฎีการตั้งชื่อเมื่อกี้เราคุยกัน นอกรอบเนาะว่า มีอะไรที่อยากถามกูนะ
อื ก็อยากรู้เทคเขาเรียกขั้นตอน ของการสร้างแบรนด์อะไรเงี้ยค่ะที่ถูกต้องควรจะเป็นแบบไหนบ้าง
ก็ใช้คำว่าควรจะเป็นดีกว่า
อืม
นะครับ ลำดับที่1เลยนะเขาเรียกว่าเฟสหนึ่งเฟสหนึ่งนะหนึ่ง ต้องมาจาก ตัวตนของเราก่อน ตัวตนของเรา
อืม
ตัวตนของคุณน้องซีอิ๊วนะครับ การทำแบรนด์เนี่ยแยกเป็น2ส่วน ส่วนที่1มาจากเขาเรียกว่า personal branding คือความเป็นเรา
อืม
เพราะแบรนด์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราสั่งให้มันเกิด
อืม
จริงป่ะ แล้วเราก็หนีไม่พ้นที่เราจะเอาจริตตัวเองใส่ไปในสินค้า
อืม
ที่เราอยากให้มันเป็นใช่ป่ะ
อืมใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่ไหม เราก็เขาเรียกว่าอะไร เอาความเป็นตัวเองใส่เข้ามาในสินค้า นี่คือความเป็นตัวเรา
อืม
นะครับ ฉะนั้นสินค้าเราอยากให้มันมีอนาคตป่ะ
อยาก
อยากให้มันมีอนาคต เราต้องมีนี่ค่ะ brand vision
อืม
วิสัยทัศน์ของแบรนด์นะครับ
อืม
มีไหม เล็กจนโตมีไหม
ยัง
ยังไม่
ยังไม่แน่ใจ <laughs> ไม่แน่ใจ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรามีได้เนี่ยเสร็จจากงานเนี้ยคิดเลย
อืม อืมอืม
นะ พอมีวิสัยทัศน์แล้วนะครับ ไปหาคำแปลเอาเนาะว่าวิสัยทัศน์
อืม
ในเชิง branding กับในเชิง marketing มันต่างกัน
อืม
ถ้าในเชิง marketing วิสัยทัศน์ของ marketing มันหวังแค่ยอดขาย แต่วิสัยทัศน์ของ branding คืออะไร คือการ เจตนารมณ์ที่ดีระหว่างเรากับใครฮะ กับลูกค้าเรา
ลูกค้า เช่นนะคะยกตัวอย่างเช่นแบบ
เช่น เราอยากจะเป็นแบรนด์จุดจุดจุดที่อยู่อันดับหนึ่งในใจของผู้บริโภค
อ๋อโอเค
โดยใช้วิธี
อือฮึ
จุดจุดจุด
อืม
นะครับ ซึ่งมันต้องวางความสำเร็จไว้เลยว่า กี่ปี 3 ปี 5 ปี 10 ปี คราวนี้ไอ้วิสัยทัศน์มันจะเป็นจริงได้เนี่ยต้องประกอบด้วยข้อที่ 2 เขาเรียกว่าพันธกิจของแบรนด์
อืม
เคยได้ยินคำนี้ไหมพันธกิจของแบรนด์
ค่ะค่ะ
พันธกิจของแบรนด์เปรียบเสมือนเป็น how to do ของ vision วิสัยทัศน์ นะครับ
อืม
นี่แค่ chapter 1นะ
อืม
ยังไม่จบนะ
อืม
ย่อๆนะ อันที่ 3 เขาเรียก brand promise
อืม
คำมั่นสัญญาของแบรนด์กับผู้บริโภคคืออะไร
อืม
ยากไหมต้องตอบโจทย์
อืม
2 ข้อนะ
อืม
ข้อในเชิงไหนรู้ป่ะ functional กับ emotion
อืม
ฟังดูแค่นี้ง่ายยากง่ายหรือยาก
ก็ยากค่ะยาก
ยากนะฮะ พอมี 3 สิ่งนี้ปุ๊บ เราก็อยากให้แบรนด์ของเราเล็กจนโตเนี่ย ให้ลูกค้ากินแล้วประทับใจไม่พอต้องกลับมาซื้อซ้ำตลอดชาติเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร
อ๋อ
ภาษาอังกฤษเขาเรียก brand loyalty นะ แต่ในเชิงเนี้ยเราต้องตีความว่า brand value คือสินค้าเราต้องสร้างคุณค่าให้ลูกค้ารู้สึกบวก บวกในด้านไหนไม่รู้
อือหือ
มันต้องกลับไปดูที่วิสัยทัศน์ นะฮะ
อืม
อันนี้คือ step 1 chapter 1แบบย่อๆ พอได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะ เราก็ต้องใช้ความรู้ด้านการตลาดเข้ามา เคยได้ยินคำว่า SWOT ไหม SWOT เนาะ
อืม
พอเราได้ยิน SWOT เรารู้จัก SWOT แล้วเนี่ยเราก็ต้องมานั่งหา Market Positioning คือการวางตำแหน่งสินค้าตัวเองในการตลาด
อืม
โอ้ยนี่ยาก
อืม
เนาะถ้าอันนี้เราไม่รู้ นะ เราจะทำอันนี้ไม่ได้ Brand Positioning การวางตำแหน่งแบรนด์ในเชิงการตลาดอีกทีหนึ่งว่าจะทำยังไงให้คลองแคงของเราเนี่ยอยู่ในจุดยืนที่เหมาะกับเรา
อืม
ยากไหม ยาก นะอันนี้ part 2เองนะพอ part 3นะก็ยิ่งยากเข้าไปอีกคืออะไรคือการกำหนด
อืม
Brand and Marketing Communication ก็คือพูดง่ายๆการกำหนดกลยุทธ์
อืม อืม
อันนี้ย่อๆแค่นี้พอ
อืมค่ะ
แค่นี้ในเชิงทฤษฎีพอเรารู้ทฤษฎีว่าความน่าจะเป็นแล้วปุ๊บเนี่ย เราเอาทั้งหมดเนี่ยมาลงมือในภาคปฏิบัติ
อืม
อันนี้ยังไม่ถึง step part creative part ความคิดสร้างสรรค์เลยนะ พอเราได้
อืม
บางคนเนี่ยอยู่ดีก็ตั้งชื่อแบรนด์ ฉันอยากมีสีนั้นฉันอยากมีสีนี้ฉันอยากได้โลโก้หน้าตาแบบนี้ฉันอยากให้ซองเป็นแบบนั้น
อืม
ได้ไหมได้แต่อาจจะพลาดเพราะอะไรเพราะมันขาดความเป็นตัวตนเงี้ย
อืม อืม
นะครับอย่างตอนนี้ที่กูมอง
อืม
packaging เนี่ย packaging ของเราปัจจุบันเนี่ยคือตอนนี้คือได้ข่าวว่ามีการปรับเปลี่ยน packaging นะครับ
ค่ะใช่
มันก็จะมีหลักของมันนะว่าในการพัฒนา packaging บรรจุภัณฑ์เนี่ยทำยังไงให้รู้สึกว่า มีความโดดเด่นขึ้นมาอะไรเงี้ยอย่างตอนเนี้ยกูมองไกลๆอ่ะ
อืมค่ะ อืม
ผมมองว่ามันมีความเป็นเบเกอรี่ไงไม่รู้
อืมค่ะ
ใช่ไหม
อ่าฮะ
มันมีความเป็นเบเกอรี่เนี่ยเห็นปะมองไกลๆนะแต่พอมองใกล้ๆอ๋อมันเป็น
อืม
seasoning ของขนมของรสชาติแต่มันยังไม่แตก
อ๋ออ๋อค่ะ อืม
อ่ะอันนี้ให้ไอเดียนะครับถ้าเราเป็นชีสเนี่ยเป็นชีสมันถูกแยกด้วยสีว่ามันคือสีส้ม
อืม
แต่ภาพลักษณ์ภาพจำมันไม่บ่งบอกว่านี่คือชีส
อืม
ใช่ปะ
ค่ะ
มันน่าจะเห็นแล้วมันน่าจะเห็นแบบความเป็นชีสท่วมของแข็งเราปะ
อ๋ออ่าฮะค่ะ
เพิ่มความน่ากินเข้าไปอีกฉะนั้นแพคเกจจิ้งอ่ะ ในกลุ่มของสินค้าที่เป็นขนมเนี่ยทำยังไงอันที่หนึ่งนะทำยังไงให้คนรู้สึก อร่อยตั้งแต่ยังไม่ได้กินตั้งแต่ยังไม่ได้แกะ
อืมค่ะ
ใช่ไหมลองไปทบทวนดูนะครับว่าตอนนี้เรากำลัง
อืม อืม
develop packaging อยู่ มันมีข้อนี้ไหมเห็น packaging ปุ๊บอร่อยเลย ยากไหม
ก็ยากนะ
<laughs> ยากป่ะสังเกตดิขนมพวกเนี้ยที่ญี่ปุ่นอ่ะ
อืมอืม
เขาขายอะไร เขาขาย packaging ป่ะ
อืมใช่
ใช่ป่ะ
อืม
packaging ซื้อปุ๊บ มันต้องดีแน่ๆเลย พอแกะมาปุ๊บ ไม่ถั่วห่อแป้งก็แป้งห่อถั่วนั่นแหละ
อืม ใช่
ใช่ป่ะพอเสร็จปุ๊บก็โกรธมันไม่ลง
ใช่ อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
มันมีความคล้ายกันฉะนั้นเนี่ย แพคเกจจิ้งเนี่ยสำหรับผลิตภัณฑ์ขนมเนี่ยมีความสำคัญที่สุดแต่มันต้องมาจากอะไรฮะมาจากวิสัยทัศน์
อืม
ซึ่งสิ่งที่ผมพูดหรือสิ่งที่กูพูดเนี่ยมันอาจจะลึกซึ้งเกินไปนะครับแต่กูแม่เชื่อว่าคุณน้องซีอิ๊วสามารถเรียนรู้มันได้แล้วก็สามารถปรับมันได้
อืม
วิสัยทัศน์ของ branding คือเจตนารมณ์ที่ดีระหว่างเรากับลูกค้าเรา
ค่ะ
สร้างความชัดเจน
อืม
ให้กับธุรกิจเราก็คือการจัดพอร์ต Product หรือพอร์ตองค์กร Organization ให้มันถูกต้องดูรายการ SME มีดีได้ที่ช่อง doodee.in.th นะครับทุกวันพฤหัสบดีเวลา 1 ทุ่มตรง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
และสำหรับวันนี้นะครับพวกเราสองคนกูแม่และคุณน้องซีอิ๊วขอลาไปก่อนแล้วเราเจอกันครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ